เกมอะไรไม่รู้เป็นเว็บนะครับผมเห็นว่ามันน่าสนใจมากๆเลย ก็คือ เว็บที่เราสามารถเล่น Minecraft เกมที่คล้ายๆ Minecraft ได้แบบเกือบ ผมว่ามันคล้ายนะโอเคเดี๋ยวลองเข้าให้ดู ลองเข้าให้ดูเลยว่ามันจะคล้ายยังไงคล้ายแบบไหนคล้ายยังไงอ่ะ ทุกคนต้องดู จะเจอมา นี่คล้ายไหมล่ะ Minecraft อ่ะแบบลง texture pack ใช่ไหม เนี่ยขุด ว้าว ขุด โอ้ Minecraft นายคิดเหมือนกันใช่ไหมเพื่อนเล่นออนไลน์ได้ครับผมบอกได้ว่ามันเล่นออนไลน์ได้แต่ว่าเน็ตต้องดีหน่อยอะ นี่ เน็ตมันก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผม โอ้ลื่นๆเลยโอ้ Minecraft โอ้โห นี่มีอะไร อ๋อทับ home ทับอะไรได้นะโอ้ว้าวเกมดีนี่กด Tab craft ของ ครับไม่หมดเอาครับแบบสองอันทิ้งไป โอ้ อันนี้มันยังไม่โหลดนะครับผมมันเลยเห็นไปมันโหลดแล้วพยายามโหลดทีละนิดทีละนิดนะครับผมโอ้เกม Minecraft อ่ะก็คือ Minecraft เลยครับผม ลื่นเลยอ่ะ แนะนำไปเล่นกับเพื่อนได้นะถ้าอยากเล่น Minecraft แต่ไม่มีตังค์ซื้อของแท้นะผมก็ไปเล่นกันได้เลยครับผมเล่นกับเพื่อนได้เลย เกมแบบ ว้าว Minecraft เฮ้ย ของใครอ่ะ ขอได้ไหม ขอได้ไหม ครับก่อนปึ๊บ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  ปึ๊บ โอเคเราจะได้ไม่ต้องคราฟของกันนะครับ ลืมมันต้องกด ตลอดเลยอะติด Minecraft แบบเวอร์ชันปกตินะปุ่มมันไม่เหมือนกันโอเค ขอไปเลยนะ เนี่ยขุดหินนะหินนะขุดหิน เป็นไง I'm so sorry <laughs> เจอคน I'm so เฮ้ยมันมีดาบเพชรอ้าว ไม่ได้ตั้งใจ ของกูหล่นหมดเลยมันมีดาบเพชรมันฆ่ากูตาย โอ้ย ไม่ได้ตั้งใจด้วยว่ามันมีคนก็แค่ขุดของนั่นเดียวเองโอ้ทำเป็นห่วงไปได้โอเคครับผมไปเล่นหมดดีกว่า อันนี้มีหมดแบบ peaceful โหมดสงบนะครับ creative แล้วก็ base war one block นะครับเราเล่น base war ให้ดูเดี๋ยวกันดีกว่า โอเคหาห้องไปเลยไปเล่น base war นะครับผม โอ้เกมนี่มันแบบ Minecraft อะ ใครที่ไม่มีตังค์ซื้อ Minecraft ก็เอาไปเล่นเลย จริงผมว่าผมแนะนำ โอเคครับผมอ๋อมันสามารถเลือก เข้าได้ผมขอเข้าสีเขียวแล้วกัน เข้าสีเขียวเคยลองเล่นนะเข้าลองเล่นแล้วล่ะแม่ง กูแพ้ เฮ้ยมีเลือกตัวละครได้ครับเนี่ย นี่หัว body ก็เป็นชุดนี้ขาก็เป็นไอ้นี่เลย โอเคครับผม Base War ก็มาเล่นกันเลย กด B เพื่อ shop นะครับผม B เพื่อ shop โอเคปึ๊บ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  ไปนะไง กันเตียงครับผม Base War กันเตียงไว้ ปึ๊บปึ๊บกันเตียงแล้วเพื่อน กันประมาณ2ชั้นเลย ชุบ อ้าวเพื่อนของหมดของหมดเว้ยของหมดเว้ย ไปเลยไปเลยเข้าไปก่อนเลยเพื่อนมันก็จะมีกระตุกมาครับเพราะว่าเป็นเกมเว็บนะมันเน็ตมันต้องดีจริงๆอ่ะเกมเว็บเน็ตมันต้องดี โอเค เอ้ยมึงบุกกันเลยเว้ย เดี๋ยวกูเป็นรับหน้าที่การบ้านให้ ไม่ต้องห่วงเรื่องการบ้านขอให้บอก บุกกันเลยมึงบุกกันเลย บุกกันเลยบุกกันเลย ไม่บุกจะเริ่มบุกแล้วนะ โอเคผมว่าเราต้องเป็นฝ่ายบุกว่ะ เล่นการบ้านอย่างเดียวมันไม่หนุก โอ้ยโอ้ย วางยากหน่อยครับผม ปึ๊บปึ๊บ เสียงวาง พรมยังไม่ถึงเพราะว่าบล็อกผมหมดก่อน ต้องดูด้านหลังด้วยนะครับผมเผื่อ มันมีคนไปถึงแล้วมันเผื่อมีตัวตีด้านหลังเรา โอเคเพื่อนเรากูต่อมาแล้วกูต่อมาแล้ว กูต่อมาแล้วกูต่อมาแล้วกูต่อมาแล้วเว้ย สู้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  แบบนี้เราต้องชนะเราต้องชนะเราต้องชนะ ว้าว ที่ไม่ใช่กดตรงนี้มันไม่ใช่กดย่อไปแล้วเพื่อได้นะครับผมอยากย่อเฉยๆ กดเยอะ เพื่อน สู้ๆเว้ยสู้ๆเว้ยเราต้องชนะ แล้วผมก็เฮ้ยกดผิด กดผิดกด B B ผมว่าผมซื้อดาบดีกว่า เฮ้ยดาบอะดาบอะดาบอะนี่เป็นสติ๊กนะครับผมเฮ้ย ตั้งเหล็ก14 อันเอ้ยเก็บตังซื้อเหล็ก อันนี้ก็จะเป็นอ๋อ เรื่องนี้มันนิดนึงแล้วก็ ไม้เหรอไม่เอาเราผมเก็บตังค์ผมเก็บเหล็กไว้ ซื้อดาบเหล็กดีกว่าแล้วก็บุกเลย นี่ก็อัปเกรดนะครับผม เอาขวานหรืออะไรดีขวานหรือ pickaxe เอาขวานมาดีกว่าครับเอ้ยซื้อ pickaxe ได้ก็ซื้อไปเถอะขนมปังก็ซื้อมาหน่อย โอเค ขนมปังใช้ เดี๋ยวมึงคนหาแม่มึงเหรอ เอากูเสริมให้ เสริมให้เพื่อนเสริมให้ เป็นแบบ ไม่อยากไปสู้เหรอ เฮ้ยบุกครับบุกเฮ้ยมันไปกันหมดแล้วเพื่อน มันไปเอาเพชรหมดแล้วเราต้องไปเอาเพชร ไปเอาเพชรตีบ้านน่ะเคยเล่นเปล่าเบสบอลได้ไหมครับไอ้พวกบ้า มึงจะอยู่แต่ฐานไม่ได้เว้ย มันไม่มัน ไปถึง ถึงยัง โอ้ no oh no โอ้ยเจ็บ ถอยก็ได้ โอ้ยโอ้ย อะไรมึงอะไรมึง อะไรมึงอะไรมึง อะไรมึงไอ้เหี้ยเฮ้ยผมบล็อกจะหมดเดี๋ยวไปเอาบล็อกก่อน เอาบล็อกก่อนเอาบล็อกก่อน เฮ้ยผมซื้อขนมปังแน่เลยมันเลยเป็นอันนั้นอ่ะ มันเลยแบบ มันจะหมด เอาบล็อกก่อนเอาบล็อกก่อน นี่ไงขนมปังมันใช้เหล็กก็โถเอ้ยไม่ได้ดูโอเค บล็อกมา นี่เอาบล็อกนี้มาด้วย แล้วก็เราจะไป ตรงนี้เราก็จะอุด หินเอาหินอุดไปเลยนะครับผม เพื่อเสริมความแข็งแกร่ง อุดด้านหน้าดีกว่า โอ้ เรื่องกันบ้านขอให้บอกเพื่อน ไม่มีใครตีบ้านเราแตก ตอนนี้เหมือนเล่นคนเดียวอ่ะ โอเคครับมันมีเท่านี้ผม เพราะผมมีเงินเท่านี้โอเคมันจะกระตุกหน่อยครับผม ก็บอกไปหลายรอบเลยนะ เพราะว่ามันเป็นเกมเว็บ ถ้าเน็ตใครแรงๆผมว่าเล่นลื่นเลยอะ มีจากต่างประเทศมาเล่นด้วยกันหมดนะผมดูจากช่องแชทได้ ผมว่าที่ผมแหลกอะเพราะผมเล่นที่ต่าง น่าจะเซิร์ฟต่างประเทศด้วย ไม่รู้ว่ามันสุ่มเซิร์ฟมาให้ผม เนี่ยมีคนจีนเต็มเลย วิ่งวิ่งเลยมิสุฟรัตเฮ้ยมาไอพวก อะไรวะ ฟาดฟาดฟาดกูฟาด ฟาดเลยฟาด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 ไปไป ฟาดไรฟาดว่ามันตีผมตายแน่เลยวะมันตีผมตายแน่เลยวะ แต่กูไม่สนกูตีจะตีมึงกูจะตีมึงเฮ้ยผมตีมันโดนผมตีมันโดนผมตีมันโดนอย่างเดียวเลยว่ะตีมันโดนอย่างเดียวเลยว่ะมาตี กูนี่อันดับหนึ่ง ว้าว สุดยอด โอ้โห ว้าว ไปเก็บเพชร โอ้ยเชี่ยกูฆ่ามันตายกูฆ่ามันตาย เฮ้ยกลับก่อนกลับก่อน ทำอะไรอ่ะ บ้าเปล่า โอเคครับ เดี๋ยวเก็บ เหล็กมา แล้วผมก็จะซื้อเป็นทางด้านของดาบ เหล็กนะครับผม โอเคได้ดาบเหล็กมาแล้วแล้วก็ บล็อก ผมเก็บ อ๋อผมเก็บนี้ไหมกูจะเก็บเพชร โอเคผมได้ดาบเหล็กมานะครับผมตอนนี้ชุดก่อนทำไมมันยังไม่ได้วะ ฮะ ลอ pickaxe อ๋อ อัปเกรดได้อัปเกรดได้โอเคไปเอาบล็อกกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็อันนี้มา โอเคแล้วก็ไปอุดต่อครับผม เพื่อนมึงทำอะไรเนี่ยมึงทำอะไรอ่ะ พยายามอุดให้ได้มากที่สุดนะอ้าว ตกใจได้ว่าล่วงไอ้เหี้ย มึงทำอะไรวะ ต่อสู่เป็นป้อมปราการเลยเนี่ยโอเคก็อุดได้ประมาณนี้นะครับผมเราพยายามให้มันแบบไม่มาบุกเฮ้ยตอนนี้สีน้ำเงินได้ไปหวั่นเรียบร้อยแล้วนะครับผมสีน้ำเงินไปหวั่นแล้วแล้วก็บุกสิครับรออะไรอะสีน้ำเงินไปหวั่นแล้วเราก็ go go let's go ไปฟาร์มเพชรครับฟาร์มเพชรกันเถอะ โอเคสีแดงอยู่ตรงนู้นนะครับผม ไม่กลัวหรอกมาเหอะ โอเคเอาเพชรเอามันเอาเพชรตรงไหนอะอ๋อตรงนี้ ไม่เห็นมีขึ้นเลยสองฝั่งมันน่าจะยังไม่แรนดอมยังไม่เกิดนะผมยังไม่ดับ เอ๊ะนั่นอะไร อ๋อ ของอัปเกรดครับ โอเค เดี๋ยว เราไปเอาของอัปเกรดกันดีกว่า ไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บที่จริงเราควรต่อมาตรงนี้ก่อนนะเนี่ย โอเคมี6อัน6เหรียญเดี๋ยวผมต่อกลับไปทางนี้เลยไปทางบ้านเลยครับผม ปึ๊บ ตอนนี้เวลาเหลือ1 นาทีนะครับผม นาทีกว่าเฮ้ยไม่ใช่นั่นเวลาเกิด diamond เปล่าวะ โอเคต่อไปเรื่อยๆ มาเอาของอัปเกรดแล้วครับผม ปึ๊บ เฮ้ยมันมามันมาเพื่อนมันบุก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  ตายตายตาย หล่น หล่นหล่น ฮ่าฮ่า กูเนี่ยสุดยอดที่สุดแล้ว my friend โอ้ยผมตัวแบกว่ะตัวแบกว่ะ โอเคแล้วก็อัปเกรดกันนะครับผมก็ ให้เร็วขึ้นเกาะขึ้น แล้ว4อันสุดท้ายผมเน้นเกาะไปเลย เป็นไงเกาะเรา อ้าวกดผิด กดดูเกาะตรงไหนวะอ๋อแท็บ อ่าฮะ ไม่มีเหี้ยอะไรเกิดขึ้นเลย โอเคครับเพชรตอนนี้ผมมี3อัน เพชรมี3อันผมทำอะไรได้มั่ง มี obsidian นะครับ ผมซื้อเกาะ iron เลยดีกว่าเพราะยังไงผมก็ต้องตัวแบกว่ะ อันนี้2อันนี้สักนิดนึงเอามาปลาใส่มันแล้วก็บล็อกอีกสักหน่อยนะครับผม โอเคแล้วก็ที่เหลือผมโอ้ยเผลอแดก ไม่ได้ไม่ได้ ตอนนี้เพื่อนอยู่ไหนหมดเนี่ย my friend นายไปบุกมั่งก็ได้นะ กูก็ไม่ไหวเหมือนกัน เฮ้ยนั่นสีเหลืองสีเหลือง สีเหลือง มันมาเอาตัวอัปเกรดเราครับ เราต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ตัด ไม่ให้มันมาไม่ให้มันมา สีแดงบุกไปสีแดงบุกไป สวยเพื่อน เอาเลยกูสนับสนุน สีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองแตกไปแล้วครับผม สีเหลืองแตกแล้วตอนนี้สีเหลืองแตกไปแล้ว ตอนนี้เวลา diamond เกิดนะ diamond เกิดอยู่ใช่ไหม มีคนได้ diamond สีแดงได้ diamond ไป โอเคเราเฮ้ยเชี่ยสีแดงไม่โคตรโหดไอ้เหี้ย โหดชิบหายกู ปาใส่ไป ปาใส่ไป สีแดงไม่โคตรโหดอ่ะ พี่โหดไปไหนเนี่ย เดี๋ยวมันพร้อมตั้งรักเราครับมันพร้อม ปาใส่กดเย้ย วิ่งวิ่ง เอ้ย ไอ้กูวิ่งเอาเพื่อนไปเฟรช่วยกูด้วย ว้าวว้าว เพชรกู เพชรกู เฮ้ย กูอยู่ไหนเนี่ยกูอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวปิด อย่านะอย่านะอย่านะเว้ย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 ว้าว กูหล่น อ่ะ โอ้ไป โอ้ย เฮ้ยโอเคครับคลิปดีไว้หอมปากหอมคอแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวผมไปเล่นโหมดอื่นในคลิปหน้าแล้วกันนะ โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรากันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ เชี่ยถ้าเน็ตดีกว่านี้กูชนะไปแล้วใช่ไหม